จะมา ทำวิธีนะฮะ ตัดเจียเขาควายที่ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวซูมให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะเอาตัดเลยนะปึ๊ดวิธีเจียเขาควายถูกต้องนะครับผม ตัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเจียแบนนะครับเจียแบน หลังจากนั้นเราจะเจียแบนนะครับเจียให้ตัว ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย เจียตอนนี้เราตัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเจียแบนนะครับ ตอนนี้เราเจียแบนเสร็จแล้วนะครับสองด้านนะครับเจียแบนเหมือนไขควงปักเจียเจียแบนเหมือนไขควงปักแบนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเจียเหลี่ยมนะครับให้คมเหมือนมีดนะฮะสองฝั่งนะครับนะฮะตรงนี้นะครับให้มันคมสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้เจียแบนเรียบร้อยนะครับผมนะฮะดูกันนะครับ โอเคครับอ่าตอนนี้ก็ คมนะครับผม คมเหมือนใบมีดนะครับสองฝั่งนะครับ คมนะครับ ตรงนี้ต้องคมนะครับเวลาเขาควายร่องเขาควายตกมันก็จะเข้าร่องนะครับต่อไปเราจะทำ โค้งนะครับ โค้งเว้าตรงนี้นะครับทำโค้งนะครับดูนะครับเจียตรงนี้นะครับค่อยๆเจีย ก็ครบทุกขั้นตอนนะครับนี่คือเขาควาย ไม่มีวันเสียนะครับเดี๋ยวเราจะทำร่องเก็บจระบีนะครับ <coughs> ให้ตรงนี้เก็บจระบีได้นะครับแล้วก็ตัดคือจบเลยนะครับแต่แต่จะทำแค่ร่องนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จเลยนะครับเขาควายนะครับ ไม่มีวันเสียนะครับ ก็ที่เหลือก็ตัดเท่ากับที่สวมนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ชมนะครับ ก็ตัดนะครับ ตัดปุ๊บก็เสร็จนะครับ โอเคครับ ก็ใส่เขาควายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองหมุนดูกันนะครับ เป็นของควายของไอกะล่อนะครับ ไอกะล่อทีมงานแขนลอยนะครับผมนะฮะ แป๊บนึงนะครับ ใส่ไปด้วยหนีบไปด้วยเอาขาหนีบไปด้วยฮะเอาไว้ช้านิดนึงนะฮะไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่นะฮะ โอเค รอบนี้คือรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับนะฮะ รีวิวแบบละเอียดการเจียนะครับผมการเจีย ก็จะเขาควายก็จะไม่มีวันเสียเลยนะครับ อ่ะทีนี้ไอ้ก็ลองหมุนครับ หมุนให้เบิ่งครับ ดึงดึงไม่ต้องไม่แน่นไม่ต้องแน่นอ่าเราเราเราเพิ่งทำมาใหม่เดี๋ยวค่อยแขนเข้านะครับ ปล่อยปล่อยสายก่อน โอเคหมุนเลยครับ โชว์หน้าเขาควายนิดนึงหมุนเลยครับ นะปกตินะครับ
อืม
โอเค
ดูดี
<laughs>